สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ทุกคนที่เข้ามาในนี้คงจะรู้แล้วว่าช่องผมโดน Hack มันไม่เชิงโดน Hack หรอกซึ่งผมอะยังเข้าได้อยู่ ผมยังสามารถเข้าอีเมลตัวผมได้อยู่ เพราะว่ามันกำลังจะเอาข้อมูลผมไป แต่ว่าผมอะผมยังตื่นอยู่ไงตอนนั้นอะแล้วผมรู้ว่าเอ้ยผมรู้ตัวทันอะพูดงี้ดีกว่าเอ้ยแม่งช่องโดน Hack นี่หว่าผมก็เลยรีบเปลี่ยนรหัสผ่านรีบแก้ไขทุกอย่าง จนเกือบจะโดนเอาช่องไปแต่ก็เพราะว่าผมไม่ไม่จะว่าไม่มีเวลาก็ส่วนหนึ่งแต่ถามว่าว่างมากก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น เพราะว่าติดกะติดเล่นเกม ติดวาโล <laughs> ติด Overwatch โอเคโอเคก็นั่นแหละครับพูดง่ายคือขี้เกียจแล้วก็แบบมันไม่มีคนตัดคลิปเนาะแล้วมันเหนื่อยแล้วช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงเรียนแล้วโปรเจกต์มันเยอะมากมันเลยทำให้ผมไม่ค่อยมีเวลาในการลงคลิปหลายๆคนที่เข้ามาอาจจะแบบสงสัยว่าพี่โดนได้ไง พี่โดน Hack ได้ไงก็ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องยากเลย ก็เพราะว่าพี่ไปเข้าเว็บนอกมา ไม่ใช่หนังโป๊นะ บอกไว้ก่อน พี่ไปเข้าเว็บนอกมาแล้ว เหมือนจะไปกดอ่ะ <coughs> ไม่มีการเสี่ยงหลงใดๆ พี่เหมือนเรากดเข้าไฟล์อะไรสักอย่าง แล้วก็อันนี้คือแบบไม่ได้เป็น login รหัสหรือทำอะไรเลยนะ คือแบบไม่มีไม่มีให้กรอกรหัสอะไร พี่กดเข้าไปแล้วทีนี้มันเหมือนเซิร์ฟเวอร์มันแบบมันเป็นเหมือนเว็บหลอกอะที่เหมือนให้เรากดเข้าไปพอเราพอเรากดเข้าไปปุ๊บทีนี้มันก็เหมือนเอาข้อมูลเราเข้าไปได้เลยอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าก็ไม่ค่อยรู้ด้านนี้เท่าไหร่ไอ้พวกแฮกเกอร์เนาะเขาทำอะไรกันผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้คือผมแค่อยากจะบอกอยากเตือนทุกคนไว้ว่าไอ้เวลาเราเข้าเว็บอะไรอะหรือว่าเข้าไป search ข้อมูลต้องการเข้าสู่เบื้องลึกหรืออะไรสักอย่างอะก็พยายามเช็คตัวเว็บนั้นให้ดีเหมือนกันนะฮะไม่งั้นอาจจะโดนได้ แต่อันนี้เหมือนแฮกเกอร์เขายังไม่ได้ pro ขนาดที่แบบว่าเอาข้อมูลอะไรไปเปลี่ยนให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ค่อยเริ่มทำการ อย่างที่ทุกคนเห็นไป มันจะมีคลิปวิดีโอตัวหนึ่งที่อยู่ดีๆอัพลงช่องผมโดยที่ผมเจ้าของช่องอ่ะวันนั้นยังมีปัญหาเรื่องเข้าหลังบ้านไม่ได้เลย คือผมมีคลิปอ่าผมพูดง่ายเลยผมยอมรับตรงๆว่าผมมีคลิปจะมาลงเลยประมาณ สองสาม คลิป ใช่ ผมกำลังจะเอาลงเลยแล้วผมเข้าไม่สามารถเข้าหลังบ้านได้ คือ YouTube Studio มันเป็นอะไรไม่รู้ ไม่ใช่ YouTube Studio ต้องบอกว่าคอมผมมันเป็นอะไรไม่รู้ มันเข้าตัวเว็บไม่ได้แล้ว พอเข้าไปที่ตัวเว็บอ่ะมันก็ขึ้นว่าอ่า YouTube Studio เนี่ยไม่ได้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์นี้แล้วนะ เหมือนจะถูกย้ายไปที่อ่าอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้ว ซึ่งมันก็เลยทำให้ผมเข้าไม่สามารถเข้าหลังบ้านได้ทีจนมันเกิดปัญหาไอ้โดน Hack เนี่ยแหละที่ว่าคลิปลงแล้วผมแบบผมตกใจมากเลยแบบชิคลิปอะไรเนี่ยลงมาได้ไง ผมก็เลยรีบแก้ไขพอผมแก้ไขเสร็จปุ๊บผมต้องรีบล้างเครื่องเพราะผมไม่รู้ว่ามันเอาข้อมูลไปถึงไหน ผมก็เลยลงลง Windows ทำอะไรใหม่หมดเลย แล้วทีนี้ผมสามารถกลับเข้าสตูดิโอคืนได้แล้วครับผมแล้วช่วงนี้ผมปิดเทอมซึ่งปิดอีกแค่สองสัปดาห์เพราะฉะนั้นก็ผมจะพยายามลงคลิปไว้แล้วกันถึงใครจะถึงจะไม่มีคนดูแต่ก็จะพยายามลงไว้กันแล้วกันโอเคขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นตอนแรกจะเป็นคลิปแบบเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลงคลิปเกี่ยวกับ Overwatch กันแล้วกันอ่า Overwatch สองเนาะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป มาดูกันว่าจะเป็นคลิปอะไรดีกว่าฝันดีนะครับ JNzSMILE รอยยิ้มนี้เพื่อคุณเข้าใจนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย